ถ้าเรใครอยากซื้อเสื้อผมสามารถเข้าลิงก์กลุ่มของผมใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมซื้อเสื้อผมกันด้วยนะซื้อเสื้อกูด้วยเฮ้ยพี่กระชาวัดเฮ้ยแล้วให้เกินตอย่าลงมาเล้วไอ้คนเศร้าถ่ายรูปเลยเอ้พวกมันถ่ายเลือกยังถ้าเรากระโดดไม่ได้หรอะผมไม่รู้ไอ้โดดได้ปะไม่ได้เขาไม่ให้โดด ก็เหียและมันน <si ่าดูได <sy ้ต้องถ่ายบล็อกแหละอือพี่สามจีแล้วข้างหน้าบอกหนึ่งนาทีรอดหนึ่งนาทีขึ้นยานไงอ๋อเย้แย่ t 0 o t years later เฮ้บุ๊มันเป็นอะไรแล้วแบบตามเต้นข้างหน้าเนี่ยเออนี่ จะทำไมหามเนาะออกแล้วยาออกแล้วเร็วแล้วเรวมาแล้ว้อต้อกดกล้องเลยาบต้อกดกล้องยมันไม่อยู่งแท่นตงกลางเลยไอ้ท่านนะจุดเชียขาโอ้าวโดดโดดอ้โอเค ยืนยืนถึงกาแล้วกดปิดกล้องมนเที่มมอาแล้วเอาเป็นดานอดู่เนี่ยอ้าวอ๋ออีเจนี่อะแล้วไม่ยากอไอ้ไม่ใช่คน่ไหลอ่ะมีหมาโดมีแหละใช่ไหมฮะหน้าอนน้าอน

I'm sure you guessed from that ingenious piece of engineering you're riding on right now. Right like now you mind giving our guests a quick rundown of our mission? Traveling through the metaphors with hundreds of thousands, if not millions, of Roblox was once thought impossible. But now, with the power of the environment, we for everyone. Instantly. There's just one drop. <laughs> ไม่เคยเห็นท oh. ี oh, oh. Sure. Ah. ่เพนเนวันเลยครับ uh อ้าวเฟรซหมดเอาเด็กคนหนึ่งอ๋อนี่แหละว่าเลยที่เพนเนวันเหมือนไงวะไม่เคยดูแต่ตำแหน่ดีเนี่ยเนี่ยอ้าวพกนั้นมันเอ็ดูน่จอเลยเดียเขาเพิ่งเจอเี่ย The Imagination Core's capabilities in this state are limited. We have no idea where we will be. It'll be fine. What can possibly go wrong? I mean, it's not like we'll land in a Despacito spider's nest or something. What about that one time when. <laughs> Alright, let's go. These folks have no time for cutscenes. Activate the ignition sequence. Did you even test the augmented propulsion transfiguration engine? I'm sorry. Did you all hear something? What uh -huh. was that? Just the เดี๋ยวนะไอลุงหนวดน้ำมันแต่งตัวกวนตีนด้วยเปล่าแต่งตัวเหมือนไอพวกพูดที่ชอบแต่งตัวมีมีมกวนตีนเนอ่ยตัวอัปลักษ์อ่ะมันแต่งตัวตามนี่แหละใครเนี่ยเข้าม

สร้างเอ่อเจ้าของปาร์ตี้เจปาร์ตี้แล้วก็ใครวะเจทัวร์นะ <Yeah. S 2> ผู้ยชมชมอ๋แอแขกคอนเสิร์ตแขกนี่เออผู้แต่งแขกแขกไอนี่ร้องอันนี้นักคนทำนี้เอ็นดินมชั่นเออมีบอยที่แต่ละคนเออคนแต่งคอนเสิร์ตคนปั้นวเดีโอเอฟเฟกต์โฮเกมเมอร์ ฮ่าโปรโมชั่นกราฟิกอีกอ๋อที่ใช้อยู่นี่ไงเพลงเขียนโดยโยซอย That would be ไอเดียอะไรพู้ผู้ทำงานหรอผู้ประธันเสียงผู้ประธันเสียงประพันเสียงไอ้ประธานแบบพูดแบบพูดคนพูดเสียงเข้ามาเอะไะ ลีดลีนี่คืออะไรวะส่วนน้าลีดอ๋อลีดลีดพี่ลีดโทษโทษพูดตามไมเชื่อจะเล็กเตอร์เขใช้ถือะเออจริงเลสอร์นายเชื่อไหมวนี่คือเกมโรบบเนี่อ๋อทำานเคอมมิตี้มั้งเนี่ยทําเลยพูดเล่นไม่ทำโรยเรบอกเราบอกก็ส่วนละนายเชื่อไหมว่านี่คือโรบบอ ใหม่ถ้าไม่บอกใครก็ไม่บอมทั้งมงหนึ่งชั่วโมงอะบอมเป็นหนึ่งชั่วโมงฮะฮะฮะเป็หนึ่งชั่วโมงทั้งหมดนี่เลยเหรอไม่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 ใช่ไม่ดูดูต่อแหละมันบอกหนึ่งชั่วโมงเลยวะอ่าดูแล้วหนึ่งชั่วโมงอ๋อคนมันบังอ่ะพี่เย้อยเปนบังเนี่ยอ๋อเนี่ยที่กูเห็นไอซ์แสลมันพาเราดูอเดอบีอ้าวอวสิโลอ้าวใช่ เวสิโลโลโลโมีเพจภาษาเนี่ยว่า้อยหายอเวนกาแฟคลายดมี่นะลับนี่คือพวกปิงทั้งหลายฮะฮะอ๋อเออใชพ่ี่ลอยได้เนี่สิบเองอ่ะใช่หรอนนกับเองที่ไม่ลอยวปีีสิบอ๋อปียี่สิบโอ้โหเพลงเพงยินดีต้อนรเวสิโลไอชิจะมาอีกไอสั้นตีนี Dangers? Ha! Maybe if you're not a seasoned warrior like me. No! Hey, espera! Hola, todos! Hola, Is that rope of course? Best showcase. This year's nominees are. รเวลาเวลาควรเวลาไม่ควรเาบอกนะาอาตวเอาวเอาช่วยนี <t rah> <t rah> <t rah> ่เอาโคชี่ไรมใเคเล่นบเล่นบดูใช้ใ้ดูอกณแล้มั้ ไม่เอาอย่าสบอดเลยอย่าดูอาคุณวามาทำกันท่าไรผิดพลาดได้เสียงร้องเต็มเลยมิมน่อะอะไรมิวทัว

เราเสียว้าอเฟสบอลไ e ับมส์เซนโตว้าโอเคเอาคาเขาเลยเขามีสามคนเลยทั้งหมดนี่จะเสียงเพลง เออมันมีคน <ไป S 2> ขึ้นไปด้วนบนได้งไงวะบกับกบัก บอกี่แปบอ้าวพิครับพี่ครับพี่เกอรี่มางงแค่แต่แค่แค่เออแค่ตัวนี้สีแต่เราบอกป่ะใช่ป่าวะที่ที่ที่ต่างสนี่เราบอกใช่ป่าวะน่าใช่ละไม่รดยาวเลยูด้คกูบอกคู่เล่นรลบอกระยเฮ้ยเอะเอามาซ่อนกัน เม in อืองอ๋อข ar ้างนอกไอไอนี่อยู่ข้างนอกอไงใช่ปะอารบีอ๋อเมืองอาบีเบเชนเมืองทำแบบยืนหลังดีสุดแนวบอมไปว่ายืนหลังดีตากดของมันไหนยืนหน้านดีสุ กดกล้องแล้วบ๊ายบาย <laughs> อ๋อวิดีโอนี้มีแสงเสียงที่สบตาเสบตาอ๋อผช่เนี่ยมันเป็นนิออนแล้วใครเชียร์อย่างขง <c oughs> มาข่าวป่ะเนี่ยไอ้สัส ปกไม่ให้แบบักไม่ให้อ่ออไม่หขาพูดอยยยเดดีึงมาผิดนะึงมาผิดงย่างเงี้มาเลย Work. Work. Oh, I'm sorry. Did you all hear something? Or was that the wind? <laughs> oh, I think I'm going to be sick. We're taking off. <laughs> man. Wow. I see G him later. It's time to recognize some. No, no, no. For best new game, the nominee. Yeah, I see. Can you hear ไอ้ใายคิวอ e. oh, ัน oh, นี้ม่ะที่ม hey, uh, uh ันเอ็งไงอ่ะใช่หน่อยแล้วเออแคนั้นเราโดนอะที่มันกับคันเห็นแหละที่เขากับคันเห็นแหละอ่ะฮะอ่ะฮะแต่กูชอบดีเว้ยเนาะอ่ะหาหาที่ส่วนอยู่โอ้โหโอ้โหโยนรวยเอ้โอ้ถ้าจะวินัสอ๋อเขาใช่คขามีแหละเขาได้มีและเป็นครูรีบไปเอาเลยนะหาอะไรน่ะ

มาเร็วมาเร็วมาเร็วอะไรวะระยะเบียดมาเร็วเฮ้ยเฟชีอ๋อเซใช่ครับื้ออันน้ำหอยเนี่แหละันน้ำหอยเฮนี่อ่ะซื้เลยเขาบาดใช่ฮะอย่าแล้วก็จะมีจอมา อาอประกอบหรอเราเลือกชิ้นส่วนยังไงวะมีประกอบเพิ่มได้ไหมอ่าที่มันไปหาไม่เห็นอ้าวเรามีโอยเครถจักรฟาร์กเฮ้ยการพิมพ์มไม่ถลายกบวนแล้วเนี่ยเรามีเพลยงขี้เกียจตัเข้ามายังทันนะตัวเข้ามายังทันนะเฮ้ยคุณจะไปพาจูใหม่นะขี้เกียจละ Yeah, uh, I smell. You I smell. of smell. My puppy. Jay party. Wow. Okay. Hey guys, okay. guys. Let's get on the Jay party. Oh, Before he, you know, suffocates. Farewell, puppers. What brings you here? What brings me here? <laughs> Puppies, of course. N no, wait, no no, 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 no. Wait, wait. I'm looking for a very important, <laughs> tiny, glowing object. You hit <laughs> the line. You uh, hit <laughs> Ah! That's that's it. Wait, give it here. Hey, you! Hey, get back here. Oh man, you scared it. <laughs> yeah. That's him. That's him. That's the dog. Well, well, I'm not going in the water. ไ่ยอะไราฮคเรลิไอโตเฮ้ยทีแทนคิวอาร์มีนี่เายิ่งห่นาดนเลยวะไอ้เหี้ยคิวอาร์เล็กๆอันนี้ใหญ่เป็ดบันไปามาจากไหนวะมันดับมาจากโลกเกมไง Oh, we saw all key out of here. There, uh, lock, lock. Whatever happened to oh, <laughs> <my> <laughs> yeah. you, know, you might be on to something here. It, <laughs> <it's like sweet laughs> and savory, <laughs> real depth of flavor. <laughs> it was only well, <laughs> five second rule. The duck seems clean to me. Oh, well, oh. I'm glad I could help. Before you all go, I wanted to give a huge shout-out to all the amazing people <imitating> who said, so hard to be life. life. You've helped so many <laughs> make new friends and <laughs> <at laughs> the half <laughs> of everyone, I'd like to say thank you. <laughs> Let's give <laughs> up for the nominees for creator of the year. <laughs> Creators <laughs> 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 of creator, <Adammy. programming> are... <laughs> <laughs> Congratulations! ตายแล้วมั้งิ d ตายแล้วมั้งเดินลิงชนเลยไม่รู้คุณจปไหนเหรอฮะหรืมาวิลิงก็วิลิงก็โดดไปหาไมเหรอไม่มันก็โดดออมาด้านซ้ายแค่โดดออมาด้านซ้ายอยู่ปกติเป็นไรวะน่ามันตายอย่างนั้นอะบายม่มดโอเลยใครก็เครดิต ดูไปเรื่อเลยเพราะว่าเดี๋ยวได้ขอได้รับของจริงดิชะตาบ <laughs>